ข่าวด่วนครับทุกคน เกิดอะไรขึ้นครับ เพจใหญ่อย่างคนลูกทุ่งออกมาโพสต์รูปเงาปริศนา พร้อมเขียนแคปชั่นเนี่ยเอาไว้นะครับ บอกว่าทวงเงินค่าชุดหมอลำดังระดับตำนาน ห้า ล้านนะครับ อุ๊ย มหากาพย์การทวงเงินหมอลำดังคณะใหญ่ระดับตำนานค้างค่าชุดกว่า ห้า ล้านบาทนะครับ วงก็เปิดเงินก็เก็บเจ้าภาพไปแล้วหลายคิว วงอะไรนะนี่คือข้อความครับทุกคนที่ทางด้านแฟนเพจคนลูกทุ่งได้มีการลงเอาไว้ล่าสุดนั่นเองนะครับ ท่ามกลางแฟนๆหมอลำครับทุกคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีดังกล่าวนี้นะครับ ทางด้านแฟนเพจครับทุกคนก็ไม่ได้ระบุหรือว่าไม่ได้เจาะจงไปว่าเป็นวงไหนครับทุกคนเพราะว่าหากเราจะเอ่ยชื่อถึงหมอลำระดับตำนานเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โหหมอลำทั่วฟ้าเมืองไทยเนี่ยมีหลายคณะมากๆครับและแต่ละคณะก็คือมีตำนานกันทั้งนั้นนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นก็นะอันนี้ก็เป็นข่าวที่เราคาดเดาแล้วก็เอาจริงไม่ทราบจริงๆนะครับว่าเป็นวงไหนนั่นเองครับทุกคนมีการค้างค่าชุดและ ห้า ล้านบาทจริงไหมอันนี้อุ้มอิ้มก็มองว่าโหตัดชุด ห้า ล้านบาทนะทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการตัดชุด ห้า ล้านบาทเนี่ย คือคนที่ไปสั่งตัดหรือว่า ผู้ที่ไปตัดเนี่ยต้องมี ความเชื่อถือพอสมควรนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเดินเข้าไปตัดในร้านเนี่ยครับทุกคนอุ้มอิ้มเชื่อว่าแม่ค้าไม่เชื่อถืออุ้มอิ้มแน่นอนห้าล้านบาทกับการค้างค่าชุดนะครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอันนี้เราไม่ทราบข้อเท็จจริงแต่อย่างใดนะว่าห้าล้านบาทนี้เป็นทางด้านร้านไหนที่มีการออกมาทวงนะครับทุกคนหรือว่าเป็นแค่การเมาส์ซุบซิบกันเท่านั้นเองนะครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันว่าจะเป็นยังไงครับทุกคนหมอลำดังระดับตำนานก็คือต้องบอกว่ามีหมอลำดังเนี่ยในทางภาคอีสานเยอะมากๆแล้วก็ทุกวงคือมีตำนานกันทั้งหมดเลยนะครับทุกคนก็ลองไปติดตามมาดูก็แล้วกันนะครับในส่วนของข่าวการค้างค่าชุดหรือว่าค่าอะไรต่างๆครับทุกคนเนาะเกี่ยวกับวงการหมอลำเนี่ยมิมมองว่าคือทุกๆฤดูกาลเราจะเห็นข่าวแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ถามว่าไม่บ่อยไม่บ่อยแต่ว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเอาแบบนี้ดีกว่าครับทุกคนเพราะว่ายังไงก็อยู่ในวงการเดียวกันเนาะวงการตัดชุดหรือวงการหมอลำเองเนี่ยเหมือนเป็นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าครับทุกคนเพราะฉะนั้นมิมองว่ามีอะไรเนี่ยอยากจะให้พูดคุยกันก่อนนะครับหากมีคนนึงเนี่ยได้มีการออกมาโพสต์ออกมาบอกคนนั้นคนนี้และที่มีการพูดกันต่อๆๆแบบนี้ครับทุกคนพอมันเป็นข่าวออกมาปุ๊บเนี่ยคือมิมองว่าวงการหมอลำก็จะอาจอาจจะมองว่าเฮ้ยต่อไปเราควรจะมีสัญญาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแล้วคนที่แบบว่า จะเข้าไปตัดชุดหรือว่าร้านชุดเนี่ยควรจะมีสัญญาหรือเปล่าในการไปเขียนนะครับทุกคนว่าอาตกลงว่าจ้างนะราคาเท่านั้นเท่านี้เท่านี้เท่านั้นนะ นะครับทุกคนเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษรไปเลยครับทุกคนเพราะฉะนั้นเวลาการที่ จะทวงหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องยุ่งยากก็คือคุณสามารถเอาเอาหนังสือตัวนี้ไปฟ้องได้เลยอะไรเงี้ยหากว่าเขาบ่ายเบี่ยงเนาะแต่ทีนี้พอมีการไม่มีสัญญาปุ๊บหรือว่ามีการที่แบบว่าพูดกันปากต่อปากอย่างเงี้ยครับทุกคนอ่าคนนั้นแบบว่าห้าล้านคนนี้บอกว่าสาม สอง หนึ่งมันก็เลยกลายเป็นว่า หมอลำหลายๆคณะเนาะทุกคนก็เกิดความแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียหายนะบางคนคือทุกๆคณะก็คือประมาณว่าเฮ้ยเขาจะมองว่าเป็นวงชั้นหรือเปล่าเป็นวงชั้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเจ้าร้านชุดเองหรือว่าอะไรเองเนี่ยมี่มองว่าถ้าเป็นถ้าเป็นแบบในอนาคตนะอันนี้ความคิดเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเปล่านะครับทุกคนอยากให้มีสัญญาการแบบการการจ้างทำอ่ะนะทุกคนอย่างอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองเนี่ยมีโอกาสนะครับได้นำเสนอข่าวเรื่องนึงไปเมื่อประมาณน่าจะประมาณสองเดือนที่แล้วนะครับมีมีเหมือนกับว่าวงหมอลำวงหนึ่งเนาะอ่ะอันนี้ตัดออกไปเลยนะสำหรับหมอลำที่ค้างค่าชุดอันนี้จะมีหมอลำวงหนึ่งครับทุกคนที่เหมือนกับว่าอ่ะค้างค่าฉากนะครับค้างค่าฉากทีนี้ ปรากฏว่า ค้างค่าฉากเสร็จปุ๊บนะครับ คือบ่ายเบี่ยงแล้วก็จนทางด้านคนที่ทำฉากเนี่ยออกมาโพสต์นะครับอักษรย่ออะไรต่างๆแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมี่มองว่านะครับ ควรจะพูดคุยกันดีกว่าเนาะเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ได้เป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะแบบถ้าสมมติว่าไปโพสต์ตรงนั้นตรงนี้แล้วหรือว่าไปบอกคนนั้นคนนี้แล้วพอเรื่องมันแดงขึ้นมานะครับทุกคนก็จะเป็นข่าวนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับก็จะแบบโอ้เอาอีกแล้วเหรอวงการหมอลำอะไรอย่างนี้นะครับ บางคนนะครับทุกคนก็บอกว่าเข้าไปคอมเมนต์เนาะบางคนเข้าไปคอมเมนต์ว่าวงใดเนาะนะครับทำไมปล่อยให้เขาค้างเยอะขนาดนี้อ่าบางคนก็บอกว่านั่นสิอยากรู้จัง งงเลยนะครับบันเทิงเลยคราวนี้อ่าบางคนก็มาแสดงความคิดเห็นแบบนี้นะครับทุกคนก็โอ้โหนะฮะก็น่าจะเป็น กลายเป็นมหากาพย์มหากาพย์ดราม่าหรือเปล่าในครั้งนี้นะครับทุกคนก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเพจคนลูกทุ่งเนาะก็ไม่ได้ระบุ เจาะจง หรือว่าอะไรแต่อย่างใด นะครับว่าเป็นคณะไหนอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะครับทุกคนก็นั่นแหละนะครับก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเนาะสำหรับคนที่ค้างค่าจ้างจริงๆหรือไม่ได้ค้างอะไรแต่ก็ออกมาเขาเรียกว่าออกมาแบบแก้ข่าวแก้ไขอะไรเงี้ยครับทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคนที่ออกมาโพสต์เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นวงไหนแหละคือจุดเริ่มต้นเนี่ยน่าจะมีกลุ่มนั่นแหละครับทุกคนเป็นกลุ่มหมอลำกลุ่มหนึ่งเนาะได้มีการโพสต์นะฮะก็คือได้มีการโพสต์แล้วก็ เอ่อ มีการโพสต์แล้วก็เหมือนกับมีคนไปคอมเมนต์เยอะนะครับถ้าเป็นในกลุ่มเนาะในกลุ่มเนี่ยก็จะเขาเรียกว่าอะไรมีคนแบบจะมาคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายแล้วก็จะมีแบบ อักษรย่อนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยครับทุกคนก็นั่นแหละแต่พอโพสต์ในกลุ่มปุ๊บเนี่ย ก็จะกลับกลายเป็นว่าคนก็มาเมาส์กันต่อข้างนอกก็จะกลายเป็นเรื่องเป็นราวอะไรเงี้ยนะครับทุกคน นะอ่ะ เพจดังอย่างคนลูกทุ่งนะครับก็ได้มีการออกมา โพสต์เลยนะครับล่าสุดนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็นะฝากทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ โอ้โหทุกคนตัดชุดห้าล้านบาทจริงเหรอไม่ไม่ไม่ทราบจริงๆเนาะว่าค่าใช้จ่ายเยอะขนาดนี้ อันนี้ไม่แน่ใจคือมันมีคนไปเม้นหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เราก็ไม่แน่ใจหรือว่ามีข่าววงในหรือว่าอะไรต่างๆหลุดนะฮะ เนาะทุกคน อ่ะโอเคนะครับก็ นะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆฝ่ายนะครับ ขอให้ลงเอยกันด้วยดีนะครับทุกคนนะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์นะทุกคนก็ช่วงนี้เนาะเดินทางมาช่วงกลางๆฤดูกาลแล้วสำหรับวงการหมอลำนะครับก็ นั่นแหละครับก็อยากให้ทุกคนนะครับเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับทุกคน นะฮะไปดูเขาเรียกว่าอะไรไปดูหมอลำก็ดูให้มีความสุขนะครับเนาะแล้วก็ระมัดระวังสวมแมสด้วยช่วงนี้คือฝุ่นนะครับทุกคนทั่วทุกภูมิภาคทั่วทุกจังหวัดเลยนะครับที่ได้มีการแบบว่านะแพร่กระจายไปแล้วก็ยิ่งกรุงเทพมหานครยิ่งหนัก นะครับหนักหน่วงมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ นะครับให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับเนาะแล้วก็ช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยก็ฝากทุกคนนะครับดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะครับ